ขี้เกียจอ่าน เดี๋ยว ถ้าอยากอ่านเนื้อเรื่องนะ โหลดมาเล่นเอง อ่านเองเลย แต่อันนี้เดี๋ยวจะเอาเก็บบรรยากาศเกมให้ได้มากที่สุด ทำเวลาก่อนนะ เดี๋ยวคลิปยาวคนไม่ดูอีก
Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. But mother will catch you, cradle and all.
เอา
Baby is drowsy, cozy and fair. Mother sits near in her rocking chair. Forward and back the cradle she swings. Though baby sleeps, he hears what she sings. From the high rooftops down to the sea, no one's as dear as baby to me.
พอแล้วมั้ง ปีศาจมีอยู่ 3 ตัวนะด่านแรกเนี่ย
Wee little fingers, eyes wide and bright, now sound asleep until morning light.
เรียบร้อย ถ้ำมีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องระวังไว้ เอานักดาบไปด้วยดีกว่าเนาะ ฟอร์มทีมแป๊บ เดี๋ยวบู๊แน่นอนนะครับผม ฟอร์มทีมแป๊บ เดี๋ยวบุกให้หมดนี่แหละ นักดาบอะบู๊อะโอ้โห เราเปลี่ยน skill มันได้นะเห็นป่ะ แต่ส่วนใหญ่ขี้เกียจเปลี่ยน ไปเลยแล้วกันเนาะ ตีมัน โอ้ เอาล่ะ อันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ คิดว่าน่าจะ พอก่อนวันนี้ คลิปหน้านี่เดี๋ยวบุก ฐานต่อไปแน่นอน แล้วเจอกัน สวัสดินด้วย